แกงข้าวคั่วกุ้งฝอยนะ ว้าว แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ กุ้งสุกง่ายเนาะ เพิ่มข้าวคั่วเข้าไปเลยค่ะ
เราจะเน้นกุ้ง
อ่อมแกงข้าวคั่วกุ้งเนาะ อือหือเอามาเผาแล้วก็กินสดๆเลย
ใช่
สวัสดีกับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรา ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สวนทุ่งนาของคุณน้าแป้งนะที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่คาบเกี่ยวกับจังหวัด maehongson นะครับ ทักทายครัวคนนี้ยังไม่ชเปอร์
สวัสดีเจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่เถียงนาสวยๆแห่งนี้นะ
หิวแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่ไปไหน
ค่ะ
กองทัพต้องเดินที่ท้อง กับวัตถุดิบหลากหลายเมนู ซึ่งใครที่พลาดคลิปเก่าๆย้อนกลับไปดูได้ก่อนหน้านี้นะ ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ มีหลากหลาย
หาสดๆจากป่า
ใช่ สดๆจากน้ำสดๆจากปลา
ค่ะ
แล้วก็มารังสรรค์เมนูในคลิปนี้นะครับเนาะ
ใช่แล้ว
หลายวัตถุดิบมากๆเลย เดี๋ยวไปทักทายเรานางเอกของเราดีกว่าเนาะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยตอนนี้ครับนี่ โอ้โหหนีไม่ออกอีกแล้วครับ ตอนนี้ครับ ไป ไปสู่โหมดเข้าห้องครัวกันดีกว่าครับ
ขึ้นโดขึ้นเฮือนขึ้นเฮือน
อ่ะ มาทักทายเรานางเอกของเราหน่อย
สวัสดีเจ้ามูชูเปอร์
ครับ โอโมชเปอร์ครับสวัสดีครับโอ้โห
โอ้
ครับ
เตรียมครัวไป เรียบร้อยแล้ว
ครับ นี่น้องลิลลี่ก็นำทางเราในคลิปที่แล้วนะครับเนาะตอนนี้เรานับแป้งแล้วก็น้องนัทก็มาเตรียมวัตถุดิบที่เราไปหากันมานะครับนี่
แล้วก็มีจิก
ฮะเอามาจากไหนเนี่ย
ไหน ได้เมื่อกี้เหรอ
ได้เมื่อกี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวโอ้โหหากินได้กับธรรมชาติของจริงเลย มีมาเพิ่มอีกแล้วนะ อันนี้ทำอะไรน้ำพริกหรือว่าเอาจี่กินเนี่ย
จีค่ะ
กินเล่น
จีกินเล่นเลยครับ วัตถุดิบก็มีอ่าตะไคร้นะครับ
ตะไคร้หอมแดง
หอมแดง
แป้งเอา
มะนาวพริก
มะนาวพริก
ครับ
พริกสดพริกเก็บ
ปาดแล้ว
โอ
สดๆเลยค่ะ
้ แล้วก็กุ้งโอ้โหเยอะมาก
กุ้งที่เราไปดักตอนเช้า
ครับ
เยอะนะเนี่ย
กุ้งเยอะมากแล้วก็อ่า อะไรนะต้นอ่อนของต้นกอหญ้านะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ต้นดอกหญ้าครับ ครับเนี่ยหลากหลายเมนูครับในวันนี้นะก็มารังสรรค์กันกินกันในยามกลางวันนี้นะแล้วก็นี่ข้างในนี่เป็นห้องครัวโอ้โห ครับ โอ้โหดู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 นี่กำลังต้มน้ำอยู่เนาะ ครับ
จะทอดปลาค่ะ
อ๋อมีปลามาเสริมทัพอีก
ใช่ค่ะนี่
โอ้โห นี่ปลานิลเอามาจากไหนครับเนี่ย
จากบ่อน้ำในหมู่บ้านค่ะ
อ๋อคุณพ่อไปหว่านแหมาให้
ใช่ค่ะ
ปลานิลสามตัวนะครับโอ้โหหลากหลายเมนูเลยอ่ะ น้องน้องอะไรน้องซื้อใช่ไหม
ใช่
น้องซื้อก็มาเติม น้ำมันนะ
โมพาดีดบ
โอ้ดักหนูตัวนี้ด้วย <laughs> มีหนูไหมเนี่ย
อี
ครับ ครับก็มีสามขานะครับว่าเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่ากะเหรี่ยงนะทำอาหารกันแบบนี้เลยครับนี่ชั้นวางของนะครับ ครับ นี่มีปลานะทอดปลาก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ น้องซื้อปกติทำอาหารเป็นไหม
เป็นค่ะ
ฮะเป็นเป็นอยู่เนาะอ๋อเป็นอยู่ครับอะไรครับนี่
เป็นค่ะ ได้เจอยังไงเนี่ย
อะไรครับน้องซื้อ
มันจะจอมันจะจอ
ไปแล้วนี่ ครับ สามตัวนะปลาทอดครับโอ้โห แต่ข่าวว่าตัวนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับนี่
โอ้หิวแล้ว
ครับ อ่ะร่วมด้วยช่วยกันเดี๋ยวได้กินนะครับอาหารยามกลางวันนี้เนาะ ครับนี่ โอ้โหเป็นไงล่ะครับ
พร้อมจะเดิม เป็นไงล่ะกางเกงแบบนี้ก่อนชอบนะคะ
<laughs> ครับ
ดูสาวๆทำอาหารก่อน
ครับ
ข้าวคั่วอีกหม้อหม้อหนึ่งค่ะ
กุ้งฝอยเรามีสองเมนูนะคะมันเยอะมากเลยนี่
ใช่ค่ะ
จะทำอะไรบ้างคะ
จะทำ กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
ได้อยู่
กับอะไรคะ
กับข้าวคั่วกุ้ง
แกงข้าวคั่วกุ้งฝอยนะไม่เคยกินนะคะนี่ อันนี้เครื่องกุ้งเต้นแน่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้ เยอะมาก
เน้นเครื่องเนาะ
ใส่อะไรบ้างคะนี่
ใส่
ค่ะ
หอมแดงตะไคร้ ต้นหอมผักชีแล้วก็ พริกสด
ค่ะ
พริกกะเหรี่ยงสดๆค่ะ
ปรุงรสด้วยเกลือชูรสมะนาว ใช่ไหมคะแล้วก็พริกอะไรอีกเนี่ย
ใช่ค่ะ พริกป่นอีก
ใส่ไหมพริกป่นนิดนึงค่ะฝั่งนี้ก็มาเตรียม
นิดนึงใส่ค่ะ
ต้นดอกหญ้าให้เรานะคะนี่ต้นอ่อนดอกหญ้าแล้วกันเนาะภาษากะเหรี่ยงเรียกอะไรคะ
ค่ะ ตับโล
ตะปรู โอ้น่ากิน กินสดๆก็หวานนะคะลองไปดูคลิป ที่ผ่านมาเนาะเราไปหากันบนดอยเลยค่ะ กว่าจะได้แต่ละหัวปัดโค น่ากินมาก ช่วยกันคนละไม้ละมือเนาะเดี๋ยวก็ได้กินละค่ะนี่น้องนัทก็จะมาทำกุ้งเต้นหรือเต้นอยู่หรือเปล่านี่
สะดุ้งสะดุ้งแล้วไม่เต้นแล้ว
สะดุ้งสะดุ้ง
พอไหมคะ
พอละค่ะ
พอแล้วเนาะ
น้องนัทชอบไหมคะกุ้งเต้นนี่
ชอบอยู่ค่ะ
กุ้งเต้นของเรา
ใส่พริกป่นไปก่อน
พริกป่นเข้าไปเลยค่ะนี่แซ่บแน่นอน เครื่องเน้นๆเลยค่ะนี่ อืม
ยำ อันนี้
เดี๋ยวค่อยยำก็ได้
โอเค
นี่เดี๋ยวเรากินเราค่อยยำสดๆเนาะจะได้ไม่เสียรสชาตินะคะ
ค่ะ
อ๋อมาทอดปลาให้เรากิน ทอดปลาหอมๆเลยค่ะ โอ้ยหิวแล้วค่ะนี่จะมีสองเตานะคะ เร็วกว่าเดิมนี่ น้องนิวิจะแกง ยอดต้น
ไม่
ไม้กวาดนะคะ นี่พริกแกงของแกงต้นดอกหญ้านะคะนี่มีอะไรบ้างคะนี่ หอมแดงหอม
มีหอมแดงแล้วก็ขมิ้น
จ้ะ
พริก แล้วก็กะปิค่ะ
เพิ่มขมิ้นกับกะปิเข้ามาเนาะค่ะตำโขลกให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
พี่เนื้อว่าแกงใส่พริกแห้งไม่ใช่เนาะ
ไม่
สด
สดก็ได้
ค่ะ
ดีนะพี่เอสซึ่งคิดหรอ เหรอ พริกอะไรดิ
น้องนัทเอาของดีมาให้กินอีกแล้วโอ้โหพี่ทิพย์
ครับ อ๋อ
จัดไหม
อร่อยอันนี้อร่อย หวานมันครับ
อือหืออือ
ครับ
อือหือมันแต่ตรงนี้ขมหน่อย
ใช่ค่ะ
ไม่หวานเหมือน
อืม ได้อยู่ผมนิดนึง
ไม่เหมือนลำต้น
ลิลลี่มาตำพริกแกงแล้วค่ะแผนกตำเนาะลิลลี่เนาะ
ใช่ค่ะ
สาวน้อยอย่างนี้เก่งนะ
ค่ะ
ครับ
รู้ความรู้รอบด้านต้องอยู่กับคุณแม่เยอะๆเนาะลิลลี่เนาะ
ใช่ค่ะ
จะได้วิชาหลายวิชาเลยค่ะนี่
อืมหอมพริกอ่ะ
อืม
ผักอีหลึงหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่
ยังไม่เคยได้กินพริกอ่ะหอมมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ตำหยาบๆนะคะลิลลี่บอกว่าเตรียมใส่หม้อเลยค่ะ
ใช่ไปใส่หม้อ
<laughs> จ้า โอ้ห้องครัวก็อบอุ่นนะคะ
กำลังขึ้นมาเลย
อบอุ่นมากปลาก็เหลืองแล้ว ว้าว ใส่พริก
โอเค
แกงเข้าไปเลยนะคะ
ใส่ลง
น้ำล้างครกนะ
ใช่ ก็ทิ้ง
เรียบร้อยแล้ว รอเดือดแล้วก็เอายอดใส่เนาะ
ใช่ค่ะรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เยอะ
ค่ะ
เอามีดขูดขูดแบบนี้ออก
ใช่ค่ะ
ครับ
นั่งไซมาตั้งนานแต่กางเกงไปทิพย์น่าจะขูดได้ไหม
ใช่
ได้
มันจะยากอยู่
โอ้ไปทิพย์
โอ้โห
เกลี้ยงเลยนะ
ครับนี่นี่ไหม
นี่วิชา น้ำเดือดแล้วใส่หัวเป้งหัวเป้งเลยนี่
ใช่ค่ะแล้วก็
ขาวๆเลยค่ะ
ใส่แบบนี้เลยค่ะ
ส่วนนี้จะสุกง่ายคุณแม่บอก
ใช่ค่ะ
โคนๆมันจะสุกยากหน่อย
ใช่ค่ะ
เลยเอาส่วนนี้มาแกง
อันนี้เป็นส่วนที่อร่อยที่สุด
นั่นแหละไม่มีความขมเลยนะคะ
ใช่
เมื่อกี้พี่ชิมตรงโคนมันขมหน่อย
ใช่ค่ะสุกยากด้วยค่ะ
ค่ะ เมนูต่อไปนะคะตำพริกแกงข้าวคั่วกุ้งฝอยนะไม่เคยกินนะคะนี่ใส่พริกเข้าไปก่อนหอมแดงหอมขาวเนาะเมื่อกี้แอบถามนะแป้ง
ใช่
กะปินิดนึงก็เรียบร้อยแล้วเกลือชูรสง่ายมากเลยค่ะนี่ สาวงามของเรานะคะ ใส่กะปิเข้าไป
โอ้ได้ครับไม่เป็นไร
นี่นะแป้งทำข้าวคั่วเองนะคะน้าแป้งบอกว่าถ้าซื้อตลาดอะมันจะเก่า
มันจะนานค่ะ
มันจะเหม็นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าคั่วเองตำเองละเอียดมากเลยนี่จะอร่อยหอมค่ะ
ใช่ นี่ค่ะก็ได้ที่แล้วนะคะ
ข้าวคั่วหอมๆได้แล้ว
ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ
จ้ะ
ทุกอย่าง ไปใส่กันเลยนะคะ ก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็รอน้ำเดือดค่ะ
จ้ะ ลิลลี่แอบมาปอกกินนะคะนี่
ใช่ค่ะ
กินได้เหรอคะขมนิด
กินได้ค่ะ อร่อยค่ะ
ๆมีประโยชน์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ชอบกินขมค่ะ
อืม อาวีระเนาะ อ๋อน้าแป้งบอกว่า ตอกตรงนี้ใช่ไหมคะเอามามัดฟางข้าวเลี้ยงควายกี่ตัวคะน้าแป้ง
ค่ะ เจ็ดตัวค่ะ
เจ็ดตัวเสียดายไม่เห็นน้องควายเนาะเพื่อน beerทริปอะ
ใช่แย่งกูไม่แย่งไง
อันเนี้ยค่ะ
เห็นแต่อุจจาระ
เฮ้ย
ไม่เคยเห็นเลยค่ะว่ามาสายต้องมาเช้าๆเนาะ
เมื่อเมื่อเช้า เมื่อเช้า ใช่ค่ะ ต้องปล่อยไปตอนกลางวัน
ค่ะ
แล้วตอนเย็นก็จะกลับมาใช่ไหมครับ
แล้ว ใช่ค่ะ ตอนเย็นก็เอาไปไล่มาแล้วก็มามัดไว้ที่ต้นหญ้า
ครับเขาเชื่องอยู่เนาะ
ได้เวลาใส่กุ้งแล้วนะคะนี่ น้องลิลลี่ของเรา ใส่กุ้งเข้าไปแล้วโอ้โห เยอะมากเลยค่ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะกุ้งสุกง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวเล็กด้วยค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายก็ปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็เอาข้าวคั่วมาคนใส่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้กุ้งสุกแล้วนะคะเพิ่มข้าวคั่วเข้าไปเลยค่ะ
ค่ะ
น่ากินแค่นี้ก็แบบลำแล้วค่ะนี่ ใส่เข้าไปเลย อื
เราต้องค่อยๆใส่นะ
ม
ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นก้อนค่ะ
อ๋อตักใส่ทีละน้อยละน้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาข้นมากไหมคะพอดีพอดี
ข้นแบบพอดีพอดีค่ะ
โหอร่อยนะคะนี่
ข้าวคั่วนี้เราจะทำเอง
หอม
ค่ะ เราจะคั่วเองค่ะ
แตะจมูกเลยค่ะ น้องแป้งนี่ฟังภาษาเมืองรู้เรื่องก่อคะ
รู้ค่ะ
นิดนึง รู้เนาะ
รู้ค่ะ
อ๋อเพราะที่นี่มีคนเมืองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแต่บางที่ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ
ใช่ค่ะ บาง บางที่ก็ไม่รู้เรื่องค่ะ
ค่ะ ใส่เข้าไปช้อนที่สาม คนไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แป๊บเดียวเนาะเมนูนี้
เมนูนี้เร็วค่ะ ใช้เวลาไม่นาน
นี่ ของอร่อยจากธรรมชาติเลยนะคะนี่ น้าแป้งบอกว่ายังไงคะเมื่อกี้
อ๋อ เวลาเราจะใส่ขมิ้นเราต้องรอให้ข้าวคั่วสุกก่อนถึงจะใส่ขมิ้นได้ค่ะ ไม่งั้นนี่ถ้าเราใส่ขมิ้นก่อนข้าวคั่วจะไม่แตกนะคะ
อืม แตกนี่คือฟูเนาะ
ใช่ค่ะ มันจะไม่ฟูค่ะ
ฟูฟูหน่อย นี่ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ ของสาวกะเหรี่ยงเนาะ เพิ่มขมิ้นนะคะ สุดท้ายแล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ
มาโอเค
ใส่ขมิ้นเลยค่ะ
ใส่เลยนะ
ข้างนอกดีกว่าครับ
เพิ่มความเหลืองแล้วก็หอมเนาะ
ได้ไหม
โอ้ สุดท้ายท้ายสุด ใส่ต้นหอมผักชีหอมๆนี่ อ๋อ เมนูยามเที่ยงของเรา สดๆจากธรรมชาตินะคะนี่
เน้นกุ้ง
ออมเม่ออมเม่
เราจะเน้นกุ้ง
ออมแกงข้าวคั่วกุ้งเนาะ ค่ะ เน้นกุ้งนะคะ ไม่เน้นข้าวคั่ว <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน่ากินมากเลย
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ก่อน
อือหือ กุ้งเต้นของเรา จะทำการคลุกเคล้ากับ ผักต่างๆเนาะ แล้วก็พริกขี้หนู เกลือนะคะ แล้วก็ชูรสมะนาวปะทุ เดี๋ยว เตรียมคลุกเต้นแดงเต้นไหม
ไม่เต้นแล้ว
น่าเต้นตัว
ไม่เต้นแล้ว
คนคู่กับเต้น อ๋อ คู่แบบนี้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องคน อื้อหือ เสร็จเรียบร้อย
โอ้โห กุ้งเต้นใช่ไหมกุ้งเต้น
กุ้งเต้นค่ะ
อาหารกุ้งเต้น
กุ้งเต้น หน้าตาน่าทานเนาะหอมมาก
ค่ะ
หอมเครื่อง
น้องลิลลี่แอบไปเก็บมะแขว้งเนาะ ภาษาน้องเรียก
มะเขือพวง
มะเขือพวง บ้านพี่ห้องบักแขว้ง
ค่ะ
จะภาษาเหนือนะคะ
ค่ะ
ภาษากะเหรี่ยงเรียกอะไรคะ
สกอร์คาซ่า
ซึกอคาซา เอามาเผาแล้วก็กินสดๆเลย
ใช่
ลิลลี่ชอบกินขมนะคะ เห็นแบบนี้
ใช่ค่ะ กินได้ทุกอย่างค่ะ
หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ
ใช่ค่ะ
สาวน้อยคนเก่งของเรานะคะ เผาแล้วก็จะแตกตุ๊บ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 แตกตุ๊บตุ๊บ นี่ ได้เวลา กินแล้ว โอ้โห โอ้ เมนูนี่ ไม่ต้องซื้อนะคะนี่
ไม่ต้องซื้อค่ะ
ดักกันเองหากันเองนะคะ แล้วก็มาแกงกินกันที่ ที่นี่ เถียงนาเนาะ
ใช่ค่ะ
เถียงนานะคะ นี่ แกงดอกหญ้านะ ไม่คุ้นเคยค่ะ ไม่เคยกิน <laughs> อร่อยมาก
วันนี้จะ วันนี้จะให้ชิมค่ะ
หวานหวานเนาะ อาวีระแน่นอนนะคะ โอ้โห น่ากินมาก ออมเมซิโกเนาะ
ค่
จากเสร็จสิ้นภารกิจเอาหญ้ากร่อนออกจากกางเกงเสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็พร้อมกินแล้วครับ <laughs> ครับ
เป็นอะไรที่ยากมาก
ยากมากเลยนะ เพราะเราใช้แรงงานในการอ่าขุดอ่าต้นกอหญ้ามานะ <laughs> อื้อหือ
ค่ะ ไม่ทีบได้ครึ่งตอนะคะไม่ใช่หนึ่งตอนะ
หนึ่งตอ แต่ว่าหมดพลังงานไปเยอะเลย ไม่ง่ายเลย
อยากดู
ตอนนี้มา
เหงื่อแตก
อาหารเราน่าทานมากดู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 
ป๊าดโทน้องนัท
อื้อหือ
โหไปที่ไม่ทำมันก็อยากกินนะคะ
นะครับ
อือหือ
ข้าวคั่วน่ากินมากเลยอ่ะ ดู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 
ใช่
ข้าวคั่วกุ้งนะดูดิ
กุ้งเน้นๆน่ะ
อืม
โอ้น้ำลายไหล
น้ำลายไหล แล้วก็นี่ไฮไลท์ก็คือเอ่อต้นกอหญ้านะ
ค่ะ
ต้นดอกหญ้าเนาะกอหญ้าหรือดอกหญ้าไม่
ค่ะ ดอกหญ้าค่ะ
ดอกหญ้าได้ไหม เป็นต้นอ่อน
ต้นอ่อนข้างใน
แล้วก็นี่อาหารเหลาอีกอันหนึ่งนั่นก็คือกุ้งเต้น
กุ้งเต้น โอ้โห
หน้าตาน่าทานจริง แล้วเสริมทับด้วยปลาบ่อปลาธรรมชาติของชาวบ้านนะ
ค่ะ
อ่าแฟนคุณน้าแป้ง ทอดแหมาให้นะครับปลานิล
น้องน้องให้พี่เบียร์กินด้วย
โอ้อะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้อันนี้ร้อนๆเลยครับ
ร้อนๆเลยค่ะ
ร้อนๆเลย
หมักแคว้งเผาค่ะ
อืมเอากินกับอะไรครับเนี่ย
ชิม
กินกับ
สดๆกับข้าว
กินกับ
กินได้หมดเลย
กับข้าวได้หมดเลยค่ะ
โอเค
ไอที่ต้องชิมนะเพราะว่าน้องชอบกินมากว่ะ
น้องชอบกินเหรอครับ
หอมๆดีอร่อยว่ะ
อร่อยขมๆหวาน
หอมอ่ะ
หอมหอม
ๆอมหวานนิด
อืมแต่บางที่เขาตำน้ำพริกเนาะ
ฮั่น
ๆใช่ค่ะ
อร่อย
ครับกินอร่อย
ตำน้ำพริกกะปิอร่อย
เผาอย่างนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับ
กะปิ
เดี๋ยวเราจะมากินด้วยกันในยามกลางวันนี้ครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนา สวน สวนนาเนาะ
นาแล้วกัน
ครับนะ
เอาเมสกอมาหนุ่มกินด้วยกัน เราจะถ่ายให้ หรือให้ไปทิพถ่ายไปทิพไม่ทำงาน
<laughs> ออมเมสกอครับเอาเลยครับมา
มา มานั่งด้วยกันค่ะ
มาเลยครับมาโอ้หลากหลายเมนูมาก
อืม
ครับ
ดู
ก็
เอาเดี๋ยว
เดินทางเข้ามาข้างในนี้ก็ประทับใจนะ เมนูอาหารยิ่งประทับใจยิ่งกว่าอีกเนาะกองทัพเราต้องเติมด้วยท้องก็กินเลยครับ อ่าน้าแป้งเอาเลยครับ
เอาเลยค่ะ
หัวหมูทะลวงฟันของเรา
<laughs>
น้องลิลลี่น้องนัทเลยครับน้องซูเลยครับมา
แข็งแรงกว่าผู้ชายอีกนะ
เออ
น้าแป้งอ่ะ
เอาเลยครับอ่าผมขออนุญาตชิมข้าวคั่วแล้วกันนะเพราะหน้าตาน่าทานจริงดูดิน่าจะนัวลิ้นได้เลย
คั่วเน้นกุ้ง
ครับ
เน้นกุ้งนะคะ ไม่เน้นข้าวคั่ว กินเลยค่ะทุกคน
ทุกคนเอาเลยครับเอาเลยครับ
ตักไปกินเลยค่ะ
ครับอ่ะวิธีขอชิม
กินพร้อมกัน
อืม
จะชิมกุ้งเต้นก่อน
อืม
ลำก็
อร่อยอ่ะ หอมข้าวคั่วรสชาติเหมือนเมืองเหนือบ้านเราเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
บา
หืม
หอมครับ
ไม่เผ็ดเพิ่มพริกเลยนะจ๊ะ
หอมข้าวคั่ว ครับ
เผ็ดไหมคะ เมื่อกี้เห็นชิมอะไรอ่ะ ดิบๆ
กุ้งกุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นโหนี่ไง
ครับ น้องขยับเข้ามาอีกครับมา
ได้ค่ะหอมเครื่องเทศ
ครับมาเลย
อื
อืม
ม หวานไหมคะ
หวานอร่อยอมเปรี้ยวนิดๆ
อร่อยมาก
ครับ
อร่อยค่ะ
หวานมากแน่นอน
ชิมครับ นี่อันนี้คือแบบสุกแล้วนะ
ค่ะ
เราชิมแบบดิบไปแล้ว นุ่มหวาน หอมครับ
น่าขายหรอ
อืมยิ่งต้มยิ่งหวานอ่ะ
อืม
กินปกติก็หวานแล้วนะพอต้มก็หวานกว่าเดิมครับอืม
ค่ะ
ใช้ได้เลยเมนูนี้ครับ สำหรับผมนะถือว่าเป็นอาหารเหลาเลยไม่รู้ของชาวบ้านนี่ถือว่าเหลาไหมครับ
เราค่ะ
เหลาเลยนะกว่าจะได้ทานนะยากมาก
ค่ะ
ค่ะ
นี่นางเอกของเรา
อืม นี่นางเอกตัวจริงเลยเห็นไหมเนี่ยหัวหมูที่ลงฟันเราครับ
<laughs> เมทิพหนึ่งต้น น้องหนึ่งต้น
อ่าน้องซื้อหนึ่งต้น
น้องหนึ่งต้น
น้องลินหนึ่งต้นน้องนัทหนึ่งต้น
น้องลิลลี่หนึ่งต้น น้องนัทหนึ่งต้น น้องนัทเป็นคนหั่น
ค่ะ
นอกนั้น
ค่ะ นี่
นาแป้งสุดยอดโอ้โหสุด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 ครับ
หกต้นโอ้โห ใครอยากดูต้องไปดูนะคะสุดยอดของการหาค่ะ
ครับ เดี๋ยวหลังกล้องนี้เราจะตั้งกล้องซูมไปด้วยนะอะไรครับ
เฮ้อลืมลืมไม่ทิพย์ก่อน
อ๋ออ๋อกุ้งเต้นกุ้งเต้น
กุ้งเต้นนี่คำโตๆเลย
กุ้งเต้นแต่ไม่เต้นแล้วเนี่ย
ลิลลี่กินดิบไหม ไม่กินเห็นไหม
อ๋อส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกินดิบ
น้องนัทนี่ สาวกะเหรี่ยงกินดิบได้นะปกติเขาไม่กินนะ
ครับ ชิมครับโอ้โหดู อืมหอมพริกลาบมากเลย
ค่ะ
ใส่พริกลาบด้วยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
หอมตะไคร้
ค่ะ
กุ้งสดมากกุ้งหวานอืม เครื่องถึงอ่ะ ทุกอย่างลงตัวครับทุกอย่างสดมาเลยครับ
ค่ะ รวมตัวแม่ครัวใหญ่นะคะ น้องนัทก็แม่ครัวใหญ่ทำอาหารเก่งมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณน้องนัทน้องลิลลี่ แล้วก็น้าแป้งน้องซือที่มาร่วมเป็นสีสันในคลิปนี้นะ เรา
ตระบือนะคะ
ตาบื้อทุกคนเลยนะครับเนาะ
ค่ะแต่
เดี๋ยวหลังกล้องนี้เราจะกินกันเรื่อยๆนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะ ซีรีส์ของเรายังไม่จบเราจะไปดูกันต่อนะครับตาบื้อมากๆครับอวีระ
จบเลยค่ะ อาทิละออเมสก็
หมดพี่เลยตอนนี้จะทำยังไง
เก่าแล้ว
ออมเมสโก อร่อยมาก
กินกันเลยครับ
เพิ่มพริกได้นะคะ ทำพริกเพิ่มนะเดี๋ยวจะได้เผ็ดลำ รับพริกก็ได้ อืมเดี๋ยวข้าวคั่ว
ไม่เอาเลย
ก็จบเลย
ลำอ่ะ
อืม
อืม อืม เผ็ดแล้วนะ อร่อย
ครับ
เอาอ้วน
อืม แล้วข้าวคั่วกุ้งนี่
ไม่เชื่อเลย
ข้าวคั่วข้าวคั่วนัวลิ้น
กุ้งเน้นๆ
เน้นๆเลย นึกว่าเราหิวข้าว
อร่อยมันอร่อยจริงมันสดจากธรรมชาติอ่ะ
ไม่ใช่ อร่อยจริงฮะ
ครั้งแรกที่ได้กินนะ ยอดอ่อน ดอกหญ้าค่ะ อืม มันอย่ามาหวาน
มา บอกแล้วหวาน
หวานมากเลยอ่ะมันใช้น้ำตาลอ่ะ แต่ไม่ใช่นะ
หวานจากต้นอ่อนจริงครับ
อืม หวานมากเลย
ไม่ค่อนข้างของ
หวานมากอ่ะอร่อยอ่ะ อืม
อาหารเหลาอืม
อาหารเราร้อยหนึ่งก็ซื้อน่ะ
ครับ
<laughs> จริง ร้อยนึงอ่ะ
ห้าต้นยี่สิบบาท
อือหือ
ถูกมาก ไปตลาดอย่าต่อเลยครับ
แมนเอายากมากเลยค่ะ ของในป่าในดอยนี่ที่เราไปสัมผัสนะการหานี่คือแบบ
ทุกอย่างมีคุณค่านะ
ทุกอย่างหายากแล้วก็ต้องขึ้นดอยเหนื่อย
เออ
กว่าจะได้มานะคะ
ต้องใช้แรงเยอะ
ต้องใช้แรงเยอะอย่าต่อเลยนะคะถ้าเกิดแบบเจอของข้างทางนะเบียร์เนาะ
เออ
ซื้อเผื่อให้เขาเถอะมันเหนื่อยมากจริง <laughs> อร่อย อืม
อืมเอ๊ะอะไร
ครับพี่ก่อน
ไม่ได้ไม่ใช่
เผ็ด อืม
ที่เราไม่ค่อยเอ๊ะเนี่ย จะปลาละ
อืม ปลาก็หวานปลาสดๆ ข้าวคั่วนี่เด็ดมาก
อร่อยอยู่นะ
อร่อยมาก
อืม
อืมค่ะพี่ เลยพี่บอกข้าวกิน ปลาพี่บอกค่อยดี
มาค่ะพอแล้ว
ต้องใส่เยอะๆเนาะมันจะดับ
ค่ะ
อืมเนาะ
แล้วก็อยู่
อืมพี่เขาชอบไปล้วน ล้วนให้มันสุกหน่อยนึงอ่ะ
จ้ะ
ใช่หมดสะดุ้งเนี่ย
สะดุ้งสะดุ้ง
ลำมาโทษ อุ้ยลำอ่ะ กุ้งเต้นก็อร่อย
ไม่ได้เก็บไว้ให้เขาใส่นี่หมดแล้วโอ้ย
ไม่เป็นไร อร่อยมากเลยอ่ะ
เต็มคนหมดเลยอะ
ทุกอย่างอร่อยหมดเลยครับ
จ้ะ ว่าจะ
แต่เป็นยัง กุ้งเต้นอร่อยมากแล้วนะ
เจ้า
กุ้งหวานมากเลยค่ะแล้วก็สดไม่คาว อืม เต้นเด็ดลำเนาะ
ตอนนาดิคิจิจังว่าแล้วกันหน่อย
ฮะ
อืม
การได้ดูที่คิดกัน
อืม อร่อยกุ้งเต้นอ่ะ
หวาน อืมหวาน
ขอกินเผ็ดสักคำแล้วกัน มันลำอ่ะ อืม อืมเผ็ด ต้องสุดเนาะ
ใช่ค่ะ ตรงนั้นถึง
ไม่ต้องถึง
มาแล้วเจอน้องควายแล้วครับ มันจะเข้าได้ไหมเนี่ย
เอาไม่ได้ให้เข้าค่ะ ปล่อยอยู่ค่ะ
อ๋อปล่อย
ควายน้องลิลลี่อ้วนทุกตัวแล้วก็สวยมากน้องเบียร์ไปดู
ใช่ดูดูดูเห็นแล้วครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย แต่ว่าเขากลัวเรานะ
เออบะตันอ่ะ
ครับ ไปนู่นละ ครับ
มองหน้าสลอนเลยเมื่อกี้
<laughs>
โอ้ไปก่อนนะน้องควาย
ไปก่อนนะจ้าไว้เจอกันใหม่
โอ้มาแล้ว มาหาเราแล้ว <laughs> อ๋อมาหาเจ้าของ
อ๋อ
นึกว่าเราอะไรมาให้แน่เลย